ที่มาไกลวันนี้พี่อยากรู้เลย
ได้เลยค่ะ ได้เลย
ตกลงสถานะกับนายยังไงเฟิร์นเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ยังหนูไม่ได้คุยเรื่องสถานะเลยค่ะอาจจะแบบไม่ได้เป็นคนซีเรียสเรื่องนี้ทั้งคู่ด้วยแหละค่ะ
เออ
แต่ว่าทุกวันนี้ที่ได้เจอกันไปไหนมาไหนกันมันก็แบบ happy น่ารักค่ะ
เรียกว่าเป็นความสุขของกันและกันได้ไหมเฟิร์น
เรียกได้
เออ
แต่เขาบอกว่าเขาจะจีบเฟิร์นจนกว่าจะยอมรับเพราะอีกนานสิอย่างนี้
หนูไม่ได้เป็นคนกำหนดอะไรเลยค่ะ แต่ถ้าเขาอยากจีบอะไรเงี้ยเฟิร์นว่ามันก็น่ารักดีคือทุกเรื่องราวดีๆที่เรามีให้กันเฟิร์นว่าวันหนึ่งข้างหน้ามันก็เป็นความทรงจำที่น่ารักอะ
เออมันดูเป็นเขาดูเป็นคนคลั่งรักไหมเฟิร์นพอมันเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างเงี้ย
เฟิร์นว่าก็มีนะ
เออเห็นแล้วบอกว่าหนาวเขาก็ส่งพวก น้ำขิงอะไรงี้มาให้ใช่ไหม่เออ
ใช คือเฟิร์นเองก็จะไม่เคยเห็นเขา part นี้เนาะ เพราะว่าปกติเราก็จะไม่ได้คุยกันแบบนี้แบบถ้าเกิดบอกว่าหนาว
อืม อืม
ก็ <laughs> จะเป็นบัวลอยน้ำขิง หรือว่าแบบ
เออ
บางวันก็เป็นขนมที่แบบเราชอบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แสดงว่าตอนนี้คือมันเปลี่ยนจากตอนที่เราเป็นเพื่อนกับตอนประกาศว่าเดินหน้าจีบเนี่ยมันเปลี่ยนกันแบบ
คือวิธีที่เขาดูแลเราหรือเราคุยกันหลายๆอย่างมันก็เป็นอีกแบบนึงค่ะ
เลยเหรอ อืมโอเค
แล้วอย่างนี้เฟิร์นสถานะเอ้ยหมายถึงว่าคำพูดที่เราเรียกกันอะไรเงี้ยมันต้องเปลี่ยนไปด้วยไหมอย่างก่อนอันนี้อาจจะเป็นแบบอืมอืม
เออเออ
อะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ
เออ
ก็มีค่ะ ก็มีเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างงี้
เออ มันชินปากไหมล่ะเฟิร์น
ก็มีทั้งบางทีก็เขินนะ บางทีก็ชินบ้างไม่ชินบ้างแล้วแต่คำอะไรอย่างเงี้
เออ
เราเรียกกันว่าอะไรอ่ะ
ยค่ะ เอาจริงๆว่านายปกติส่วนใหญ่นะนายจะหลังๆนายจะเรียกคนว่า
เออ
ใบคะ
เอ้ย
อื
แล้วมันคุ้นหูไหมคะคำว่าใบคะคุ้นหู
ม
ก็ไม่ค่อยคุ้นค่ะ คนจริงอย่างเราก็เลยตอบไปว่า ขา
เออแล้วเราเรียกเขาว่าไง
เอออ่ะแล้วเราเรียกเขาว่าอะไร
ก็เรียกนายบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็นายคะมีบ้างค่ะ จะดูแปลกสักหน่อยทุกคนอาจจะยังไม่ชิน
เออเฟิร์นถ้าเทียบกันระหว่างเขากับเราอะใครคลั่งกว่ากันคลั่งรักอะ
ถ้าถามหนูนะ หนูว่าเขา
เออแล้วเราไม่มีอารมณ์นั้นเลยเหรอเฟิร์น
เออ
มีค่ะแล้วก็เขินไงเราก็แบบเล่นบ้างอะไรบ้างคือมันมีทั้งแบบ
เออ
part ที่เราคุยกันหวานขึ้น หรือ part ที่เราก็ยังแกล้งกันกวนประสาทกันเหมือนเดิม คือมันมีแบบ
อืม
มันก็ยังคงอยู่อะค่ะ
อืมถามอะอย่างทริปที่อังกฤษเออเป็นไงบ้างฮะ
อืม เป็นยังไงบ้าง
ไอติมอร่อยไหมคะไอติม
ไอติมหวานค่ะ
เอ้ย
<laughs> ก็ดีค่ะ คือคนรู้สึกว่าคน happy มากเนาะ เพราะว่า
เออ
พอเราทำงานมาทั้งปีเราได้หยุดยาว แล้วก็ได้อยู่กับ family ที่นู่นด้วย คือมันครบทุกอย่างเลย นายก็มาเจออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันแบบ มันก็เป็นการพักผ่อนที่แบบมีความสุข
อืมอย่างตอนแรกๆหลายๆคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่รูปคู่มันจะมารูปคู่จะมาเนาะมันก็มาเกือบท้ายๆทริปอยู่นะ
อืมตอน
คือเหมือนแบบเราก็อยากลงไว้เป็นแบบความทรงจำแหละค่ะ
อืม
ใช่
ตอนนี้โลกเป็นสีชมพูไหมคะ
ก็ค่ะ
พี่ใบแล้ววันวาเลนไทน์มีงานไหมคะงานคู่กัน
วาเลนไทน์ไม่มีค่ะ ตอนนี้ยังค่ะ
ได้ยินดีไหมถ้าสมมติ
เอาแล้วมีแผนไปไหนไหมเอ่ย
มี plan เหมือนกันค่ะ
ไปไหน
หมายถึงว่าหนูไปถูกฝั่งของหนูอ่ะ <laughs> เดี๋ยวบอกอีกทียังไม่ชัวร์เหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
เฟิร์นแต่ว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์แรก
รายละเอียด
วันเขาเออ
ของคู่เรา คาดหวังไหม
คือเอาจริงๆคือทุกวันนี้มันก็เหนือความคาดหวังของเราทั้งคู่นะบางทีเรายังเคยคุยกันเลยว่าไม่อยากเชื่อเลยเนาะเราจะมาเดินเล่นอยู่ที่นี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเรามันทั้งสองคนเป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นวันนั้นหรือทำอะไรแบบเนี้ยค่ะคือแค่ที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้มันก็เหมือนแบบเหนือความคาดหมายไปแล้วอะค่ะ
อยากรู้คนรอบข้างอ่ะเขาแซวเราหนักมากไหมที่เฟิร์น
อืม
แซว
เออ
ค่ะทุกที่ตัวเขาก็จะชอบมาบ่นว่าในกองโดนแกล้ง
เออ
ส่วนหนูก็
เออ
เราก็มีความแบบเวลารับโทรศัพท์บางทีก็จากฮัลโหลก็เป็นฮัลโหลอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จะแบบเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็มี
อืม เออเออ
เออแต่อยากเห็นเฟิร์นแบบเสียงสองเสียงสามเนาะมีไหม
มันน่ารำคาญเหมือนกันค่ะไม่เป็นไรอย่าเห็นเลย
<laughs>
ทุกคนข้างตัวคนรำคาญหมด
แล้วความโบ๊ะบะยังเหมือนเดิมไหมคะ
เออ
โบ๊ะบ้าเหมือนเดิมค่ะ
แล้วไม่เขินเหรอเวลาแบบโบ๊ะบะใส่
อืม
คนว่าโบ๊ะบ้าไม่เขินเวลาพูดกันหวานๆอะเขินกว่า
อืม อืมเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ก็คือเอาคบกันไปเรื่อยๆก่อน
อืม
ใช่ก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยมันก็มีความสุขดีนะคะเรียนรู้กันเราก็ไม่เคยเห็นกันและกันในอีก part หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าเรื่องคำว่าแฟนนี่ต้องรอเวลาเหรอหรือว่า
มันไม่
ก็เราไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ คือถ้ามันถึงเวลาหรือว่าเขาอยากขอหรืออะไรเงี้ยเราก็จะปล่อยไปตามเวลาค่ะทุกวันนี้มันก็น่ารักมากแล้ว
อืม
แต่ว่าคนชมว่าสวยขึ้น
จริงเหรอคะ
แบบมีแบบคนดูแลแล้วสวยขึ้น
ไปถึงผู้จัดการเหรอคะมีมานานแล้ว
หมายถึง
เออเหมือนมีแฟนแล้วสวยขึ้นความรักก็สวย
นายเขายังไม่ใช่แฟนเธอ
อ้าวโอเคเออ
อ๋อโอ้ ก็ไม่นะหนูว่าหนูก็เหมือนเดิมแหละ
อืม
เออ
เขาไม่สวยขึ้นแล้วเรานายชมไหมว่าสวยขึ้น
เขาไม่ได้พูดว่าสวยขึ้นค่ะเขาบอกสวยอยู่แล้ว
โอ๊ยตาย
โอ้โห
ตายแล้ว
เออ
เห็นไหมเขาพูดหวานไงเขาเป็นคนพูดหวาน
เออก็รอดูกันต่อไป
รอดูต่อไปค่ะ
อืม
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากค่ะพี่ใ
โอเคจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
บ
ขอบคุณนะบาย
มาไกลมากขอบคุณนะคะขอโทษที
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ